กระทรวงการต่างประเทศจัดกิจกรรมบัวแก้วสัญจรที่จังหวัดจันทบุรีค่ะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายและประเด็นการต่างประเทศพร้อมบูรณาการความร่วมมือด้านต่างประเทศในภูมิภาค นายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนสมาคมองค์กรภาคประชาคม ภาคประชาสังคมและผู้แทนนักศึกษาในจังหวัดจันทบุรีร่วมกิจกรรมบัวแก้วสัญจรครั้งที่ 1 ณ จังหวัดจันทบุรีค่ะโดยมีนายธนวัฒน์สิริกุลรองอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศกล่าวเปิดโครงการที่จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายและประเด็นการต่างประเทศพบปะและเสริมสร้างความเข้าใจอันดีกับส่วนราชการและประชาชนในภูมิภาคเกี่ยวกับบทบาทและภารกิจของกระทรวงการต่างประเทศตลอดจนประสานแนวทางการส่งเสริมภาคส่วนต่างๆให้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินนโยบายด้านการต่างประเทศเชิงบูรณาการและส่งเสริมความร่วมมือกับส่วนราชการภาคเอกชนและภาคประชาสังคมโดยเฉพาะในประเด็นด้านการต่างประเทศที่เป็นประโยชน์และส่งผลกระทบต่อจังหวัดและประชาชนในพื้นที่ด้วยการนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อจังหวัดจันทบุรี โดยในยุคที่การทูตดิจิทัลมีบทบาทเสริมสร้างการรับรู้นโยบายด้านการต่างประเทศอย่างกว้างไกลนั้นการใช้สื่อสังคมและสื่อแนวใหม่จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้การต่างประเทศกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวและการใช้สื่อแนวใหม่ยังเป็นเครื่องมือนำเสนอสิ่งที่ดีงามและนำความสนใจของชุมชนท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรีไปเผยแพร่ให้กับผู้คนในสังคมได้รับรู้ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดการนำเสนอเรื่องราวจากท้องถิ่นไปสู่สาธารณชนในระดับโลก